ไปดูความน่ารักของหนุ่มๆบอยแบนด์กันหน่อยไม่ใช่บอยแบนด์ที่ไหนนะคะเป็นสมาชิกแก๊งตั๊กไลฟ์นั่นเองนะคะหนุ่มๆแก๊งวิกพระรามสี่
ว้าว <chuckles> อืมคุณย อ๋อ ก็จะบอก เอ๊ะยังไง
เออแต่ว่าในวันนี้เนี่ยเมื่อช่วงเช้ามืดที่ผ่านมาไปทำหน้าที่เป็นเด็กวัดเดินตามติดพระเกศออกบิณฑบาตเลยค่ะ
ยังไงบ้าง ค่ะ
นี่นะคะเป็นภาพ
อื ม
น่ารักนะคุณ
วัดไหนทำไมหน้าตาดี๊ดีจังเลยนะเนี่ย โอ้
เออว่าจะไปใส่บาตรใช่ไหมคะไปดูเด็กวัดเนาะ
<chuckles> เออไปดูเด็กวัดนี่แหละค่ะคุณขา
นำมาโดยนี่เลยพี่ใหญ่สุดเกรียนเฮียบอยค่ะบอย ปกรณ์นะคะแล้วก็น้องๆที่ดีกรีความหล่อไม่แพ้กันเลยไม่ว่าจะเป็นหนุ่มหมาก ปริญเจมส์ จิรายุอาเล็กธีรเดชแล้วก็อเล็กเรนเดลนะคะซึ่งทุกคนก็พร้อมใจกันทำหน้าที่เด็กวัดอย่างขยันขันแข็งเลยดูจากภาพนะคุณผู้ชมก็จะเห็นว่ามีการสะพายย่ามด้วยคอยเดินตามติดพระเกรทขณะออกบิณฑบาตด้วยอาการที่สำรวมมากนะคะโดยเหล่าแฟนคลับในโลกโซเชียลค่ะก็เข้ามาร่วมส่งอีโมติคอนรูปยกมือไหว้นะคะร่วมอนุโมทนาบุญในครั้งนี้ไปพร้อมๆกันด้วย เห็นภาพหนุ่มๆแบบนี้แล้วเป็นอีกหนึ่งมุมนะที่ดูน่ารักเหมือนกันนะว่าสมาชิกในแก๊งเขารักกันดีนะคุณนะถึงแม้จะมีการหยอกกันแซวกันแบบแรงๆไปบ้างนะแต่ว่ารับรองว่าแก๊งนี้เนี่ยรักกันหนาแน่นแน่นอนนะคะก็อนุโมทนาบุญด้วยนะคะสาธุค่ะ
ค่ะ เออ ถูกค่ะ ใช่ค่ะ บทเขาจะมีสาระ แก๊งนี้เขาก็มาแน่นเหมือนกันนะคะ
เห็นไหมไม่ใช่แค่แบบขำๆเกรียนๆนะจ๊ะ
อา นั่นแหละค่ะคุณคะ เอาไป